คุณคงรู้จัก Apple TV แต่อีกหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักกับ Apple TV วันนี้ต้องเล่าจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Apple TV กันครับ ปี 2006 Apple เปิดตัว Apple TV รุ่นแรก ซึ่งแต่เดิมเรียกว่า iTV เป็นกล่องรับสัญญาณขนาดเล็ก ที่อนุญาตให้ผู้ใช้สตรีมเนื้อหาจากคลัง iTunes ไปยังโทรทัศน์ อุปกรณ์นี้ออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi ในบ้านของผู้ใช้ และสามารถสตรีมวิดีโอ เพลง และภาพถ่ายจากคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้ หรืออุปกรณ์อื่นไปยังทีวีได้ Apple TV รุ่นแรกมีฮาร์ดไดรฟ์ขนาด 40 กิกะไบต์และ 160 กิกะไบต์รองรับวิดีโอความละเอียดมาตรฐาน และวิดีโอความละเอียดสูง แต่ไม่รองรับแอปบุคคลที่ 3 หรือบริการสตรีมมิ่งอย่างอื่น Apple เป็นคนทำการตลาดเป็นหลักเพื่อให้ผู้ใช้งานเพลิดเพลินกับคลัง iTunes บนทีวี ปี 2007 Apple อัปเกรด Apple TV รุ่นแรก ซึ่งมีอินเทอร์เฟซใหม่ และความสามารถในการเช่าภาพยนตร์โดยตรงจากอุปกรณ์ ผู้ใช้สามารถเข้าถึงคลัง iTunes รวมถึง iTunes Store เพื่อเช่าภาพยนตร์และรายการทีวี อุปกรณ์มีฮาร์ดไดรฟ์ขนาด 40 กิกะไบต์และ 160 กิกะไบต์รองรับทั้ง output แบบวิดีโอความละเอียดมาตรฐาน และความละเอียดสูง Apple TV รุ่นนี้ไม่รองรับแอปของบุคคลที่ 3 หรือบริการสตรีมมิ่ง เช่น Netflix ปี 2010 Apple เปิดตัว Apple TV รุ่นที่ 2 ซึ่งมีขนาดที่เล็กลง มีสีดำ กระทัดรัดกว่า และไม่มีฮาร์ดไดรฟ์เน้นไปที่การสตรีมเนื้อหาจากอินเทอร์เน็ต มากกว่าการ sync กับคลัง iTunes ของผู้ใช้ Apple TV รุ่นที่ 2 มีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเพียง 8 กิกะไบต์และไม่มีฮาร์ดไดรฟ์อาศัยการสตรีมเนื้อหาโดยตรงจากอินเทอร์เน็ตแทน Apple TV รุ่นที่ 2 ยังเป็นรุ่นแรกที่รองรับการสตรีมมิ่งอย่าง Netflix และ YouTube ทำให้อุปกรณ์มีความอเนกประสงค์มากกว่ารุ่นก่อน นอกจากนี้รองรับ AirPlay ซึ่งอนุญาตให้ผู้ใช้สตรีมเนื้อหาจากอุปกรณ์ iOS ไปยัง Apple TV Remote Control สำหรับ Apple TV รุ่นที่ 2 ได้รับการออกแบบใหม่ โดยมีปุ่มน้อยลง และมีดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น แม้จะยังไม่รองรับวิดีโอขนาด 1080p แต่ก็รองรับวิดีโอความละเอียดสูงอยู่ที่ 720p โดยรวมแล้ว Apple TV รุ่นที่ 2 ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่จากรุ่นแรก และช่วยทำให้แนวคิดของอุปกรณ์สตรีมมิ่งสำหรับความบันเทิงภายในบ้านเป็นที่นิยมมากขึ้น ปี 2012 Apple เปิดตัว Apple TV รุ่นที่ 3 อุปกรณ์เวอร์ชันใหม่นี้มีการปรับปรุงหลายอย่างจากรุ่นก่อน รวมถึงอินเทอร์เฟซที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ และความสามารถในการสตรีมวิดีโออยู่ที่ 1080p Apple TV รุ่นที่ 3 มีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอยู่ที่ 8 GB และไม่มีฮาร์ดไดรฟ์อาศัยการสตรีมเนื้อหาโดยตรงจากอินเทอร์เน็ตแทน รองรับทั้งวิดีโอความคมชัดแบบมาตรฐาน และวิดีโอความละเอียดสูง มี Wi-Fi ในตัวเพื่อเชื่อมต่อเครือข่ายภายในบ้านของผู้ใช้งานได้อย่างง่ายดาย Apple TV รุ่นที่ 3 ยังมีคุณสมบัติใหม่ เช่น การรองรับ iTunes Match ซึ่งอนุญาตให้ผู้ใช้งานเข้าถึงคลังเพลงทั้งหมดจากคลาวด์และรองรับการสตรีมรูปภาพ ซึ่งอนุญาตให้ผู้ใช้งานดูรูปภาพบนทีวี คุณสมบัติใหม่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของ Apple TV รุ่นที่ 3 คือ ความสามารถในการใช้ AirPlay เพื่อสะท้อนหน้าจอของอุปกรณ์ iOS โดยตรงไปยังทีวี ในปี 2015 Apple เปิดตัว Apple TV รุ่นที่ 4 อุปกรณ์เวอร์ชั่นใหม่มีการปรับปรุงที่สำคัญมากมายหลายประการจากรุ่นก่อนหน้ารวมถึงรีโมทที่ออกแบบใหม่พร้อม touchpad และการเพิ่ม Siri รวมถึงการรองรับแอปและเกมของบุคคลที่ 3 Apple TV รุ่นที่ 4 มีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอยู่ที่ 32 GB และ 64 GB และใช้การสตรีมเนื้อหาโดยตรงจากอินเทอร์เน็ต รองรับทั้งวิดีโอความละเอียดมาตรฐาน และวิดีโอความละเอียดสูง รวมถึง Output วิดีโอ 4K Apple TV รุ่นที่ 4 มีแอปพลิเคชันติดตั้งไว้ล่วงหน้าจำนวนหนึ่ง เช่น Netflix Hulu และ YouTube รวมถึงอินเทอร์เฟซที่ออกแบบใหม่ที่เน้นแอปและเกม รีโมทใหม่ยังมีไมโครโฟน ซึ่งทำให้ผู้ใช้งานสามารถใช้ Siri เพื่อค้นหาเนื้อหา ควบคุมการเล่นและอื่นๆ ด้วยการเปิดตัว Apple TV รุ่นที่ 4 Apple ยังเปิดตัวแพลตฟอร์ม tvOS ซึ่งอนุญาตให้นักพัฒนาสร้างและเผยแพร่แอปสำหรับ Apple TV โดยเฉพาะ ปี 2017 Apple ได้เปิดตัว Apple TV รุ่นที่ 5 ซึ่งรู้จักกันในชื่อ Apple TV 4K อุปกรณ์เวอร์ชันใหม่นี้มีการอัปเกรดที่สำคัญจากรุ่นก่อนหน้า โดยรองรับวิดีโอระดับ 4K และ HDR ตลอดจนโปรเซสเซอร์ที่เร็วขึ้น และความสามารถทางด้านกราฟิกที่ได้รับการปรับปรุง Apple TV รุ่นที่ 5 มีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอยู่ที่ 32 GB และ 64 GB ใช้การสตรีมเนื้อหาโดยตรงจากอินเทอร์เน็ต รองรับทั้งวิดีโอความละเอียดมาตรฐาน และวิดีโอความละเอียดสูง ตลอดจนถึง Output แบบ 4K และเนื้อหาช่วง dynamic สูง HDR Apple TV รุ่นที่ 5 ยังมีแอปพลิเคชันที่ติดตั้งไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วจำนวนหนึ่ง เช่น Netflix Hulu รวมถึงอินเทอร์เฟซที่ออกแบบใหม่ ซึ่งเน้นแอปและเกม นอกจากนี้ Siri Remote ยังได้รับการอัปเกรดด้วยวงกลมสีขาวรอบปุ่มเมนูเพื่อให้ค้นหาได้ง่ายขึ้น และสามารถใช้ควบคุมอุปกรณ์อื่นๆ ผ่านโปรโตคอล HDMI CEC การเปิดตัว Apple TV รุ่นที่ 5 ยังได้เพิ่มการสตรีมกีฬาสดและข่าวไปยัง Apple TV และขยายการรองรับสำหรับ AirPlay 2 ปี 2019 Apple ประกาศบริการสตรีมใหม่ที่เรียกว่า Apple TV Plus ซึ่งรวมอยู่ใน Apple TV ในปี 2019 Apple ได้เปิดตัวการสตรีมใหม่ที่เรียกว่า Apple TV Plus สำหรับ Apple TV รุ่นที่ 5 พร้อมเปิดตัว tvOS 13 การอัปเกรดนี้มีคุณสมบัติและการปรับปรุงใหม่ๆมากมาย เช่น หน้าจอหลักแบบใหม่ พร้อมการแสดงตัวอย่างวิดีโอแบบเต็มหน้าจอของรายการทีวีและภาพยนตร์ สนับสนุนให้ผู้ใช้ควบคุมการเล่นที่ดีขึ้น การอัปเกรดยังเพิ่มการสนับสนุนสำหรับบริการเกม Apple Arcade ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถเล่นเกมบน Apple TV และอุปกรณ์ Apple อื่นๆ นอกจากนี้ยังอัปเกรดคุณสมบัติความเป็นส่วนตัว เช่น ความสามารถในการใช้ที่อยู่อีเมลที่สร้างขึ้นแบบสุ่ม เพื่อลงชื่อเข้าใช้แอปและบริการ เพื่อจำกัดการเข้าถึงแอปสำหรับผู้ใช้บางราย แม้ว่าการอัปเกรดครั้งนี้ไม่ได้แนะนำการเปลี่ยนแปลงฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ แต่ก็ปรับปรุงซอฟต์แวร์และคุณสมบัติใหม่จำนวนหนึ่ง เพื่อเพิ่มประสบการณ์ของผู้ใช้โดยรวม ในปี 2021 Apple เปิดตัว Apple TV รุ่นที่ 6 ซึ่งมีโปรเซสเซอร์ชิป Apple A12 Bionic มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นและรองรับวิดีโอ HDR ที่มีอัตรา frame rate สูง รีโมทที่ออกแบบใหม่ พร้อม clickpad ที่ช่วยนำทางได้อย่างแม่นยำ และควบคุมทิศทางได้ 5 ทิศทาง นอกจากนี้ยังเพิ่มการรองรับโปรโตคอลเครือข่าย Thread Siri Remote เวอร์ชันใหม่สำหรับ Apple TV ซึ่งสามารถใช้งานได้กับ Apple TV รุ่นที่ 4 และรุ่นที่ 5 รีโมทที่อัปเกรดมีการออกแบบใหม่ พร้อม clickpad วงกลม เพื่อการนำทางที่ดีขึ้นที่รองรับคุณสมบัติใหม่ Find My ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถค้นหาตำแหน่งรีโมทได้โดยใช้แอป Find My บน iPhone หรืออุปกรณ์ Apple อื่นๆ Apple ยังแนะนำคุณสมบัติใหม่ การปรับปรุง Apple TV ด้วยการเปิดตัว tvOS เวอร์ชัน 14.5 ซึ่งรวมถึงการรองรับ Controller PlayStation 5 และ Xbox Series X ตลอดจนการปรับปรุง AirPlay และแอป TV โดยรวมแล้วการอัปเกรดนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีสำหรับผู้ชม และประสิทธิภาพที่คล่องตัวยิ่งขึ้นสำหรับผู้ใช้งาน Apple TV เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Apple TV ที่เรานำมาเล่าให้ฟังสำหรับท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับทางเราได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก ขอบคุณครับ